Take a look who's back in town.
สวัสดีครับผมนะฮะเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะเป็นงานซ่อมลำโพง Marshall นะครับ ตัวนี้เป็น ลำโพง Marshall emberton นะครับ สีแดงด้วยนะครับ ตัวนี้อาการเสียก็คืออันนี้กล่องจะเย็นๆหน่อยนะเนี่ยครับเวลาเพื่อนๆส่งมาก็พยายามคือห่อแบบเครื่องป้องกันให้เยอะเนาะอาจมีโฟมหรือ bubble พันเยอะๆเนาะเพราะว่าดูกล่องดีนะครับอันนี้ของเขาคือกล่องถึงจะเละแต่ข้างใน สวยใสนะครับไม่โดนอะไรเลยนะครับเพราะว่านี่เขาพันมาเยอะพัน bubble มาเยอะนะครับตัวนี้อาการ ชาร์จแล้วแบตมัน ไม่เต็มแต่ไฟมันขึ้นอ๋อโอเคไฟมันขึ้นเนาะแต่มันชาร์จไม่เต็ม เปิดเพลงดังๆแล้ว มันดับแล้วก็ตัดไปเองโอเคนะเดี๋ยวผมจัดให้เนาะอาการนี้ ได้อยู่ได้อยู่ เบื้องต้นก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะแกะก่อน แกะเคสนะครับ ถือว่าสวยนะสีแดงเนี่ยสีแดงเคสสีแดงสวยนะครับเจ้าของ เดี๋ยวผมไปซื้อมั่งผมว่าจะ เดี๋ยวผมมีลำโพงรุ่นนี้อยู่ 2-3 ตัวก็เดี๋ยวผมไปซื้อเคสมาใส่มั่งสวยดีนะครับ เท่ <laughs> เท่นะครับเดี๋ยวผมเลียนแบบขออนุญาตเลียนแบบ โอเคนะครับ แกะทีละส่วนทีละส่วน โอเค แท้นะครับตัวนี้นะครับเป็น ลำโพง Marshall emberton แท้นะครับตัวนี้ อาการนี้เจอบ่อยนะผมเจอบ่อยค่อนข้างบ่อยเลย ถ้ามีปัญหานะครับอาการนี้เลยนะฮะถ้า แถวบ้านไม่มีที่ซ่อมเนาะไม่รู้ไปทำที่ไหนนะส่งมานะครับผมจัดให้นะครับแต่เบื้องต้นก็อยากให้ดูแถวบ้านก่อนว่ามีร้านไหมอะไรไหมนะครับแต่ถ้าไม่มีหรือว่าเราอยู่แบบเฮ้ยอยู่ต่างอำเภออะไรนี้เนาะไม่สะดวกไปขี้เกียจไปนะส่งมานะครับห่อดีๆแพ็คดีๆครับส่งมาไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะ emberton กับอย่าง emberton กับตัว K2 เนี่ย Q-Burn 2เนี่ยตัวนี้มันแบบ ลำโพงมันไม่ได้หนักมากนะครับมันไม่ได้มีผลกับการส่งเท่าไหร่ถ้าเราแพ็คมาดีนะ ไม่ค่อยมีปัญหาการส่งเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นตู้ไม้ตัวใหญ่ๆเนี่ยอย่างพวก วูเบิร์นอะไรเงี้ยใหญ่ๆอะไรเงี้ย Stanmore ก็เบานะครับ Stanmore ก็ไม่หนักแพ็คโฟมมาดีๆก็ จบนะครับ โอเคนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเรา ลองซ่อมดูก่อนเนาะ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาสรุปผลนะฮะเนาะนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมนะฮะตัวนี้ตัว emberton นะครับสีแดงนะครับตัวนี้คืออาการคือ ชาร์จไม่เข้านะครับ ชาร์จไฟไม่เพิ่มชาร์จเข้าชาร์จวิ่งแต่ไฟไม่เพิ่มแล้วก็ เปิดเสียงดังๆแล้วก็ ลำโพงตัดดับไปเลยนะครับโอเคครับ เดี๋ยวลองชาร์จดู โอเคนะครับกระแสชาร์จ อยู่ที่ 1.3 แอมป์นะครับก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมยืมฟังสัก วันหนึ่งนะครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็เพิ่มเติมก็ เป็นไปตามที่เราคาดก็เดี๋ยวเราจัดส่งกลับให้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ Emberton 2 นะครับ ตัวนี้อาการที่ ก็เห็นมาอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ โอเค แล้วก็ นี่เขียน อาการเบื้องต้นก็คือสวิตช์ปิดเปิดหลุดนะครับทำให้ เปิดไม่ได้นะครับ อาการเสียยังไม่เจอนะครับ โอเคนะครับ มีปุ่มมาให้นะครับ โอเคนะครับ
ใช่ไหม ถามตัวเอส21มันไม่มีปลั๊กในหัวมา
คืออะไรอะบอร์ดใหม่อะ
ไม่มีปลั๊กเข้าแอมอ่ะ
บอร์ดใหม่เหรอ
เออต้องใช้ไหม
ถ้าหาไม่ต้องก็ได้นี่ เอ๊ะบางทีมันไอ้นั่นนี่เพราะมันไขน็อตนี่ โอเคนะครับนี่ ตัวนี้เป็นตัว emberton 2 นะครับ เท่าที่รู้เนาะการเบื้องต้นเรารู้แค่นี้เนาะว่าเนี้ยนะครับ อันนี้หลุดมานะครับแต่ผมดูทรงเหมือนไม่หลุดนะ ดูทรงเหมือนบัตรกีนะครับ แต่ลองดูแล้วกันว่ามันยังไงเนาะ หรืออาจจะเจ้าของเครื่องอาจจะลองบัตรกรีมาแล้วอะไรอย่างนี้หรืออะไรอย่างนี้เราไม่แน่ใจเนาะนะครับ เนี่ยฮะเพราะว่าเนี่ยฮะทรงการหลุดมันแบบเงาเงานะครับสวยวิ่งเลย ปกติถ้าหลุดมันจะแบบ เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนมันหลุดอะครับอันนี้มันแบบเหมือน มันบัตรกีอะนะครับ แต่ไม่เป็นไร เรามีหน้าที่ทำอย่างเดียว เดี๋ยวว่าลองดูก่อนนะครับว่ามันชาร์จเข้าไหมนะครับ เพราะว่าปกติแล้วถึงมันจะสวิตช์หลุดแต่มันต้องชาร์จเข้าเนาะ โอ้ยชาร์จวิ่ง ชาร์จวิ่งครับกระแสดีด้วย โอเค เป็นไม่ได้นะครับนี่จะมีอาการเดียว แกะหมดนะครับไม่สนเครื่องใครนะครับตอนนี้ถ้าส่งมาคือผมต้องแกะทุกตัว <laughs> แล้วไม่แกะจะซ่อมยังไงนะครับเนาะใช่ไหม นี่เราพอครั้งนี้เราไม่สนใจละเราแกะแค่ถอดออกเพราะว่าเราต้องการแค่ ตัวด้านบนนะครับ แค่นั้น โอเค โอเคนะครับนี่นะครับ ผมไปลองตรวจสอบนี่ก่อนแต่มันทำไมมันเหมือนแปลกๆเดี๋ยวผมดูให้นี่ผมลองดูก่อนผมก็เดี๋ยวจะผิด เหมือนมันแบบ เนี่ยเหมือนมันไม่ได้ป่ะ เราลองดูก่อนใช่เปล่า นะครับ โอเคนะครับผมนะฮะทั้ง2ตัวเลยนะครับปิดเคสนะครับตัว emberton นะครับตัวนี้ก็คือตัวสีแดงนี่คืออาการเปิด ชาร์จไฟไม่เพิ่มนะฮะแล้วก็เปิดเสียงดังๆแล้วก็เพลงตัดนะครับลำโพงดับ นะครับเดี๋ยวเราลอง ได้แล้วตัวนี้ได้ทั้งคู่เลยตรงนี้ปิดเคสแต่ผมปิดเคส2ตัวนี้พร้อมกันก่อน ยังไม่ได้เปิด ตัวนี้ได้แล้ว ตัวนี้ได้แล้ว
หากลืมฉัน ได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันพอเข้าใจ พอเข้าใจ พอเข้าใจ
คนที่เป็นอดีตเธอก็ยังไม่ลืม
โอเคตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ ชาร์จไม่เข้านะครับไฟไม่เพิ่มแล้วก็ มีอาการก็คือพอเปิดเสียงเพลงดังแล้วก็ลำโพงตัดดับเลยนะครับตัวนี้เสร็จทั้งคู่นะครับวันนี้ผมปิดเคสแค่ตัวนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยตัวอื่นต่อนะครับนี่ครับ แต่คือทั้ง2ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะคือผมจะต้องเปิดทิ้งไว้สักวันหนึ่งนะครับยืมฟังก่อนนะครับ แล้วก็ชาร์จจนเต็มแล้วก็ลองเปิดให้หมดอะไรเงี้ยถ้าไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวผมติดต่อจัดส่งกลับให้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ
เธอนั้นยังมีใจให้กับเขา